สวัสดีครับมาอยู่กับผมต่อกับเกม FC Mobile กันเลยนะครับอ่ะวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะปีกขวา RW นะงบไม่เกิน ห้าสิบ เอ็ม นะครับก็เหมือนเดิมอย่างที่เราเคยจัดกองหน้าและ กองหลังไปนะครับก็งบน้อยผู้เล่นใหม่หรือ ใครไงก็ตามที่อยากแบบ อะไรนะเขาเรียกว่าประหยัดงบนะก็ครับช่วงนี้ก็ เงินหายากครับนะ ก็ช้อนตัวใหม่ผมก็เพิ่งเสริมทัพไปสองตัวนะครับ ใช้เงินมันสามร้อยกว่าล้านนะสามร้อยสี่ร้อยกว่าล้านนะครับก็ขายไปนะขายกองกลางไปหนึ่งตัวก็รอ เวียร่าตัวร้อยหนึ่งมาแบบ ถูกๆนะก็ ซื้อมาตีนะครับสำหรับเวียร่าผมจะเสริมทัพนะก็เสริมกองหลังกับ ไอ้ปีกซ้ายใหม่นะครับ แบ็กซ้ายนะผมก็โอเวอร์ลดไปหนึ่ง <laughs> กันเลยแล้วครับทีมนะครับอ่ะก็นะครับแนะนำนะประหยัดเงินไว้ได้ประหยัดครับนะช่วงนี้ก็ใครที่เป็นสายฟรีผู้เล่นใหม่หรืออะไรก็ตามครับที่อยากประหยัดเงินก็มาดูคลิปนี้นะก็แนะนำปีกไอ้ ปีกขวาอ่ะใช่แนะนำปีกขวางบไม่เกิน ห้าสิบ เอ็ม นะครับคัดมาให้แล้วเน้นเน้นเน้นเนื้อนะครับอ่ะก็เหมือนเดิมครับ ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอ่ะก็ หายไปนานนะก็กราบขออภัยนะครับติดภารกิจนิดหน่อยนะครับอ่ะไม่พูดมากนะพูดพร่ำทำเพลงเหมือนเดิมครับไปดูในตลาดกันเลยนะครับว่ามีใครบ้างไปดูเลยครับ อ่ะครับมามาอยู่ในตลาดกันเลยนะครับก็เนี่ย งบไอโอเวอร์ต่ำกว่าเก้าสิบนะก็คัดมาให้เจ็ดตัวนะครับก็เนื้อเนื้อเน้นๆที่คัดมาให้นี่คือเก่งอยู่นะครับยังเก่งอยู่แค่ข้างในยังเล่นได้อยู่ณปัจจุบันนะครับก็ไอ้พวกพวกงบน้อยพวกผู้เล่นใหม่นะครับที่เงิน ไม่ถุงไม่ถังมากก็นะครับมาจับตัวพวกนี้ก็ได้ครับนะ โอเวอร์ไม่ต้องเยอะมากครับก็เก่งได้นะอยู่ที่ฝีมือนะครับอ่ะไม่พูดมากครับมาเริ่มตัวแรกครับบังโอบังโอไวรันนั่นเองครับตัวแปดสิบห้าตัวนี้ก็ออกมานานครับ บอกเลยว่ายังเล่นได้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ครับน้ำหนักเจ็ดสิบหกห้าสี่ครับตัวนี้บอกเลยว่า ของจริงนะครับต้นภาคนี่คือแบบ ยึดทางขวาเลยนะครับสำหรับบังโอตัวนี้นะครับก็ พลังงานดี skill ดีนะครับยังวิ่งถือว่าใช้ได้นะจบสกอร์ใช้ได้นะครับสำหรับบังโอนะครับ ถือว่าตัวแปดสิบห้าไม่มีใครเก่งเกินบังโอแน่นอนนะครับสำหรับ RW นะครับเราแฝงก็มียิงประตูจากที่ไกลครับเลี้ยงเร็วนะครับ ตัวใหญ่มีเลี้ยงเร็วหน่อยนะครับสำหรับบังโอสูงปานกลางครับตัวนี้นะครับ ก็ดูราคากันหน่อย เบ็ดแดงครับสองล้านโคตรถูกครับถูกมากๆนะ เม็ดส้มก็เจ็ดล้านหกล้านนะครับสำหรับบังโอไวรันนะครับอ่ะตัวต่อไป เคียซ่าครับนะเคียซ่าตัวแปดสิบแปดตัวเริ่มเริ่มภาคนะ สำหรับเคียซ่าก็เล่นได้ครับ ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ น้ำหนักเจ็ดสิบนะครับเคียซ่านะครับยังความเร็วจบสกอร์ยังใช้ได้ครับสี่ห้านะครับเคียซ่าพลังงานดี skill ดีนะครับอ่ะต้องแฝงมาเต็มครับ ยิงปันโค้งเหนือชั้น ยิงประตูจากที่ไกลเลี้ยงเร็วและยิงใส่ก้อยนะครับสูงปานกลางนั่นเองนะครับเคียซ่าก็เล่นได้ครับนะ ใครงบถึงตัวไหนก็ตามนั้นนะครับจัดเลยนะครับสามล้านสี่ล้านนะครับสำหรับเพชรแดง เม็ดส้มก็หกล้านเจ็ดล้านนะครับสำหรับเคียซ่านะครับอ่ะต่อไปก็นี่ เดมเบเล่ครับนะก็ไม่มีเขาเป็นไปไม่ได้ครับสำหรับ RW งบน้อยนะก็เดมเบเล่ตัวนี้นะ รู้กันอยู่ว่าแห่ๆอยู่แล้วนะเดมเบเล่ ร้อยเจ็ดสิบแปดครับน้ำหนักหกสิบเจ็ดนะครับเดมเบเล่นะก็วิ่งเร็ว สองเท้าอยู่แล้วนะครับพลังงานอาจจะน้อยไปหน่อยครับนะแต่ skill ใช้ได้นะเดมเบเล่นะครับก็หาตัวสำรองเขาหรือว่าเอาเขาเป็นตัวสำรองอีกทีนึงก็ได้นะครับ ลองแฝงเหนือชั้นเลี้ยงเร็วนะครับสูงปานกลางนั่นเองนะครับ ดูราคาหน่อย นะเนี่ยห้าล้านนะครับนะแพงขึ้นมานิดนึงครับ เม็ดส้มก็ สิบกว่าล้านนะครับสำหรับเดมเบเล่นะตัวต่อไปก็เดมเบเล่เหมือนเดิมครับแต่เป็นเดมเบเล่ต้นภาคนะก็เล่นได้อยู่นะครับไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้นะครับ แต่ อาจจะ เอ ไอ อาจจะ ดูเก่ากว่าตัวเมื่อกี้นะครับแนะนำเป็นตัวเมื่อกี้ดีกว่านะแต่ที่ติ๊กมาให้ก็นะครับ อยู่ที่เพื่อนๆนะ เนี่ยพลังงานสามหลอดครึ่งโอ้โหเอาไปเป็นตัวสำรองได้เลยนะครับนะตัวสำรองแบบ ท้ายเกมนะครับเดมเบเล่ตัวนี้นะ เล่นได้ครับบาดเจ็บง่ายครับเหนือชั้นเลี้ยงเร็วนะครับเหมือนเพิ่มมานิดหน่อยนะครับสำหรับเดมเบเล่นะ ก็นะครับ สี่ล้านนะ เจ็ดล้านหกล้านนะครับสำหรับเดมเบเล่ถูกไปร่างนี้เยอะพอสมควรนะ แต่ไอพลังงานเขาน้อยกว่าร่างนี้ไปครึ่งหลอดนะครับนะใครงบถึงตรงไหนก็จัดตรงนั้นนะครับอ่ะต่อไปก็คุโบะนะเมสซี่ญี่ปุ่นของเราเนี่ยเอง ก็เล่นได้แล้วนะคุโบะร้อยเจ็ดสิบสามน้ำหนักหกสิบสี่นะครับสำหรับคุโบะนะก็ห้าสี่นะ ลีโอเนลเมสซี่เลยผมให้เลยนะครับเมสซี่ญี่ปุ่นนะพลังงานน้อยครับเป็นตัวสำรองหรือ แบบ เล่นอย่าส่งบอลให้เขาเยอะครับอย่าใช้เขาเลี้ยงเยอะ เอาเขาแบบเลี้ยงเท่าที่จำเป็นนะครับพลังงานเขาสี่เองนะครับ ความเร็วมี ปั่นบอกเลยว่าหายแน่นอนนะครับสำหรับคูโบะนะก็มีเหนือชั้นนะครับปานกลางปานกลางนะครับสำหรับคูโบะนะ ก็ดูราคาหน่อยนะแสนล้านนะครับถูกมากนะ เม็ดแดงนะเม็ดส้มก็ห้าล้าน นะครับสำหรับคูโบะนะอ่าตัวต่อไปครับ ผมเบอร์เก้าสิบแล้วสำหรับหลุยฟิโก้นะครับ ก็ร้อยแปดสิบครับน้ำหนักเจ็ดสิบห้านะครับ สี่ห้านะหลุยส์ฟิโก้นะครับ ความเร็วการยิงการจบสกอร์ยังคมเหมือนเดิมนะหลุยส์ฟิโก้นะพลังงานดีครับ skill ดีนะครับ เหนือชั้นนะครับปานกลางปานกลางนะครับสำหรับหลุยส์ฟิโก้นะครับ เนี่ยครับมีโอ้โหแปดล้านนะครับไม่แดงนะไม่ส้มก็สิบกว่าล้านนะครับใครที่ชอบหลุยส์ฟิโก้เข้า ไอใช้หลุยส์ฟิโก้เข้ามือก็ต้องจัดนะครับสำหรับหลุยส์ฟิโก้นะครับ ตัวต่อไปก็ตัวสุดท้ายของต่ำกว่าเก้าสิบแล้วที่คัดมาให้ก็เจสันโยครับอยู่แล้วนะเจสันโยนะ ร้อยเจ็ดสิบสามน้ำหนักเจ็ดสิบสี่นะครับสี่ห้านั่นเองครับเจสันโยนะ พลังงานดี skill ดีนะครับความเร็วจบสกอร์มาหมดครับเจสันโยนะ คอย full บราซิลนี่ต้องจัดนะครับสูงสูงนะครับ เหนือชั้นหม่งลูกส่งพลังและยิงใส่ก้อยนะครับเจสันโยนี่ผมเล่นตัวเก้าหกแล้วหม่งดีมากนะครับ ตัว ยู ซี แอล ตำนาน ยู ซี แอล เก้าหกหม่งดีจัดเป็นตัวเล็กแต่หม่งดีมากๆนะครับสำหรับเจสันโยแนะนำเลยนะครับดูราคาหน่อย เม็ดแดงก็สิบ กว่าล้านเก้าล้านสิบล้านนะครับ เม็ดส้มก็สิบกว่าล้านกับยี่สิบล้านกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจสันโยนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ต่ำกว่าเก้าสิบที่คัดมาให้ก็เนื้อเนื้อเน้นๆนะไม่มีตัวแบบ ไม่เก่งเลยนะครับอยู่ที่งบประมาณเพื่อนๆแล้วนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงบต่ำกว่าเก้าสิบนะอ่ะไปดูงบ ไอ้เก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบห้ากันต่อเลยครับว่ามีใครกันบ้างคัดมาแบบเนื้อเนื้อเน้นๆให้แล้วนะครับไปไม่พูดมากครับไปดูแล้วครับ อ่ะครับมาครับมาอยู่กันใน over เก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบห้ากันต่อเลยนะครับก็มาไม่พูดมากครับมาเริ่มตัวแรกกันเลย นี่ครับ นะครับกับโจโคนะโจโคแรกนี้แรงเก้าสิบเอ็ดก็เล่นได้ครับนะโจโค ไม่ได้ว่าแย่ครับ สำหรับโจโคนะถือว่า พอใช้ได้นะครับสำหรับแรงเก้าสิบเอ็ดนะใครที่ ฟูอังกฤษหรืออะไรก็ตามก็โจโคยังเล่นได้ครับไม่ใช่ว่าแย่นะครับใครเด็กสิงห์เนี้ยอยาก full เชลซี แบบงบน้อยก็จัดโจโคได้นะครับบอกเลยว่าเก่งอยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะครับ เนี่ยครับร้อยเจ็ดสิบหกครับน้ำหนักเจ็ดสิบสามนะโจโค เหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกล ยิงใส่ก้อยนะครับสูงปานกลางนะครับโจโคนะครับนะมาดูราคากันหน่อย เม็ดแดงนะครับ เจ็ด เอ็ม แปด เอ็ม นะโจโคเม็ดส้มก็สิบกว่า M นะครับถูกมากเลยนะครับสำหรับโจโคนะครับ นะใครที่อยากเน้น over นิดนึงก็นะจัดโจโคได้นะครับถูกเลยนะครับอ่ะต่อไปครับ มาอีกแล้วครับเดมเบเล่นะนะเดมเบเล่ก็ มีแรงไหนก็ต้องมานะครับเพราะว่าเก่งเหลือเกินนะครับ เหมือนเดิมครับความสูงเท้าถนัดแห่ๆแล้วนะแต่ความเร็วเพิ่มมาแบบ เยอะมากครับสำหรับเดมเบเล่นะเพิ่มมาสองเลยนะครับ เนี่ยพลังงานสี่เหมือนเดิมครับเป็นตัวสำรองนะเอาเป็นทีเด็ดท้ายเกมหรือต้องหาสำรองให้เขาอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับเดมเบเล่นะ ก็เหลือเหนือชั้นอย่างเดียวครับพลังแฝงนะ สูงปานกลางนะครับสำหรับเดมเบเล่นะดูแล้วครับ แอบแพงนิดนึงครับนะเม็ดแดงก็สิบกว่าล้านนะ เม็ดส้มก็ยี่สิบ สามสิบล้านนะครับสำหรับเดมเบเล่นะครับอ่ะ ตัวต่อไปก็นะครับหลุยฟิโก้นะตัวต้นภาคเลยนะก็ buff จากแรกเก้าสิบมานิดหน่อยครับนะใครอยากได้ over ก็นะต้องมาขยับมาเป็นร่างเก้าสิบสองนะครับสำหรับหลุยฟิโก้นะพลังงาน skill ดีอยู่แล้วนะครับฟิโก้นะ ครับ เหลือเหนือชั้นนะครับปานกลางปานกลางนะครับ buff มานิดหน่อยนะครับใครอยากได้ over ก็ต้องจัดนะครับ นะครับถูกมากครับสิบกว่า M นะครับนะเม็ดแดงเม็ดส้มก็ สิบกว่า M ยี่สิบ M นะครับสำหรับหลุยฟิโก้นะครับอ่ะตัวต่อไป การินชานะครับบอกเลยสายเปิดบอลนะครับแต่แผนนี้อาจจะเปิดยากหน่อยนะครับแต่ก็ ไม่ยากเกินความสามารถนะครับแต่ก็ยังเปิดได้อยู่นะครับสำหรับการินชาตัวเล็กผิวไปตามนิ้วแน่นอนนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าครับน้ำหนักเจ็ดสิบเอ็ดนะครับการินชานะสี่ห้านะครับพลังงานดี skill ดีนะครับ ความเร็วก็มีครับจ่ายบอลโหดมากคือตัวนี้นะครับ ฟรีคิกทรงพลังครับเหนือชั้นเลี้ยงเร็วและปานกลางต่ำนั่นเองนะครับการินชานะครับ ดูราคาครับเม็ดแดงก็สิบกว่าล้านนะครับเก้าล้านสิบล้านนะครับ เม็ดส้มก็สิบกว่าล้านนะครับสิบเจ็ด สิบเก้าล้านนะครับสำหรับการินชาอ่ะตัวต่อไปครับ เจซินโยล่างเก้าสิบสองครับ อัพมาจากล่างเก้าสิบประมาณหนึ่งครับหนึ่งสองนะ สำหรับเจซินโยนะก็ เหมือนเดิมครับทุกอย่างเหมือนเดิมนะเจซินโยอัพไปนิดหน่อยครับใครอยากได้ over ก็ต้องจัดเจซินโยร่างนี้นะ ก็ skill เหมือนเดิมสูงๆนะครับสำหรับเจซินโยนะ ก็ดูราคากันหน่อย นะครับสิบกว่าล้านนะ เม็ดแดงเม็ดส้มก็ยี่สิบกว่าล้านนะครับใครอยากได้ over นะก็ต้องจัดร่างเก้าสิบสองนะครับ นะดอน over ทีมนิดหน่อยนะครับตัวต่อไปก็เดมเบเล่อีกแล้วนะบอกเลยว่ามาทุกร่างนะครับใจคนนี้นะ ก็นะครับเหมือนเดิมนะ ความเร็วเท่าตัวเมื่อกี้ครับนิดๆหน่อยๆนะครับ buff มาไม่เยอะนะครับ แต่เนี่ยครับสามร้อยครึ่งนะเป็นข้อสังเขปนะครับว่า จะใช้หรือเปล่านะแต่ข้อดีเรื่องนี้ก็มีนะครับเรื่องเร็วเข้ามานะครับสำหรับเดมเบเล่ร่างนี้นะ เราดูราคากันหน่อย เนี่ยสิบกว่าล้านนะเม็ดแดง เม็ดส้มก็ยี่สิบกว่าล้านนะครับอ่า ถูกกว่าเม็ดส้มถูกกว่านะครับถูกกว่าร่างนี้ พอสมควรนะครับร่างนี้มันเกือบ สามสิบ เอ็ม กันเลยทีเดียวนะครับ อยู่ที่งบประมาณเพื่อนๆอีกทีนึงครับอยากเล่นเดมเบเล่แต่งบถึงตรงไหนก็ต้องจัดตรงนั้นนะครับแล้วก็หาสำรองให้เขานิดนึงนะครับสำหรับเดมเบเล่ร่างนี้นะครับอ่ะ ตัวต่อไปก็คูโบะ ร่าง Ultimate ที วาย นะครับ ก็อัพมาจากร่าง ตัว baby นิดหน่อยเอาไม่นิดหน่อยครับเยอะพอสมควรนะคูโบะนะ ก็เมสซี่ญี่ปุ่นนะก็หาสำรองให้เขานิดหน่อยครับ ตัวหนึ่งหาสำรองให้เขาตัวหนึ่งหรือเอาเขาไปตัวสำรองก็ได้ครับคูโบะนะ บอกเลยว่าของแท้แน่นอนจากนี้เลี้ยงติดนิ้วแน่นอนนะครับเมสซี่ญี่ปุ่นนะ ก็เนี่ยครับสิบกว่าล้านนะสำหรับเม็ดแดง เม็ดส้มก็ยี่สิบกว่าล้านนะครับสำหรับคุโบะนะครับอ่ะตัวต่อไปครับเคียซ่านะ นะเก้าสามนะครับยังเล่นได้นะครับร่างสีเขียวนะบอกเลยเล่นได้เลยแล้วครับ นะ ร้อยเจ็ดสิบห้าเหมือนเดิมนะครับความสูงความสูงเหมือนเดิมเท้าเหมือนเดิมนะครับพลังแฝง พลังงานดีนะครับพลังแฝงมาจะเต็มนะครับความเร็วบัฟมากนะครับสำหรับร่างนี้นะ ออกมานานแล้วแต่ความเร็วเริ่มต้นเก้าเก้าโอ้ ขนาดปัจจุบันตัวเก้าเก้ายังหายากนะครับ ไอ ดับเบิลยู นะครับบอกเลยว่าออกมานานยังเล่นได้นะครับสำหรับเคียซ่านะพลังแฝงดีอยู่แล้วตัวนี้นะบอกเลยแนะนำครับเคียซ่า มาดูเม็ดแดงครับเนี่ยสิบกว่าล้านนะถูกมากครับ เม็ดส้มก็ยี่โอ้ยี่สิบกว่าล้านนะยี่สิบเก้าสามสิบนะครับ สำหรับเคียซ่ามันเก่งครับมันก็เลยดูราคาโดดนิดนึงนะครับ นะ over step ไปเก้าสิบสี่แล้วนะครับสำหรับคุโบะร่าง ที เอส นะครับบอกเลยว่า buff จากร่าง ที วาย มานิดหน่อยครับอย่างละหนึ่งนะอย่างละหนึ่งอย่างละสองนะครับสำหรับคุโบะนะ ก็เลี้ยงดีเหมือนเดิมครับเลี้ยงดียิงเลี้ยงโหดครับเมสซี่ญี่ปุ่นตัวนี้นะ เยี่ยมเพิ่มพลังแฝงมายิงปัดโค้งนะครับร่างนี้บอกเลยว่าโค้งโค้งแน่นอนนะครับสำหรับคุโบะดูราคาหน่อย ยี่สิบกว่าล้านนะครับ ก็สี่สิบกว่านะครับสำหรับคุโบะร่างนี้นะบอกเลยว่าปั่นอย่างโกงนะครับ ตัวต่อไปครับ ทาริสกานะครับจากอัลนาเซอร์เพื่อนพี่โดนั่นเองครับร้อยแปดสิบเก้านะครับน้ำหนักเจ็ดสิบห้านะครับสำหรับทาริสกานะ ผมบอกเลยว่าแห่สี่ตัวนี้ปั่นก็โค้งเหมือนกันนะครับ อาจสูงใหญ่ครับนะขาเล่นตัวใหญ่ๆข้องมือสายตอกเงี้ย หาสำรองให้เขาหน่อยนะครับนะสำหรับทาริสกานะบอกเลยว่าของจริงครับยิงปั่นโค้งยิงประตูจากที่ไกล สายก้อยนะครับปั่นแกงต่ำนะครับทาริสกาบอกเลยว่า ขาเล่นตัวใหญ่เข้ามือต้องจัดนะครับ ยี่สิบกว่าล้านนะครับ เม็ดส้มก็สี่สิบกว่านะครับสำหรับทาริสกานะครับต่อไป กาอินชานะครับ ก็สายเปิดบอลเหมือนเดิมนะครับตัวเล็กเปิดบอลแม่นนะครับเลี้ยง ตามนิ้วแน่นอนตัวนี้นะครับ นะบอกเลยแบบบัฟมาจากแรงเก้าสองนิดหน่อยครับมันได้เยอะนะ แต่ใครอยากได้โอเวอร์ก็ต้องมาเล่นร่างนี้นะครับ พลังงานดี skill ดีอยู่แล้วกาลิชานะ นะครับมีฟรีส่วนพลังเหนือชั้นเลี้ยงเร็วนะครับ ปานกลางต่ำนะครับสำหรับกาลิชานะ นะครับสิบกว่าล้านนะถูกมากนะในบรรดาเก้าสี่นะเพราะว่าออกมานานแล้วนะครับ ออกมาตั้งแต่ต้นภาคครับ เม็ดส้มก็นะครับสามสิบกว่าสี่สิบนะครับสำหรับกาลินชานะครับอ่ะ ขยับไปตัวเก้าห้ากันหน่อยครับ โจโคนะครับร่างนี้ยังเล่นได้แน่นอนนะครับสำหรับโจโคนะ เหมือนเดิมเมื่อความสูงความสูงเท้านะบัฟมาจากแรงเก้าเอ็ดพอสมควรนะครับความเร็วบัฟมาพอสมควรเลยนะครับสำหรับร่างนี้นะ พลังงานนะครับดี skill ดีอยู่แล้วโจโคนะครับจบสกอร์โหดแน่นอนนะครับ เหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลสายก้อยเหมือนเดิมนะครับสูงปานกลางนะครับสำหรับโจโคนะ นะครับดูหน่อยเนี่ย ยี่สิบกว่า M นะครับ ในส้มก็สี่สิบกว่าห้าสิบนะครับสำหรับโจโคนะครับอ่ะตัวต่อไปก็ผมว่าน่าจะโนหนึ่งนะในแบ็คขวางบน้อยในตัวเก้าห้านะครับ สำหรับบังโอไวรันนะครับบอกเลยว่าของจริงแน่นอนนะครับ ความสูงความสูงเท่าเดิมนะครับ แต่ความเร็วอัพเป็นร้อยกว่านะครับร้อยสามนะครับสำหรับบังโอนะ skill ดีครับพลังงานดีนะครับ เหมือนเดิมครับเลี้ยงเร็วยิงประตูจากที่ไกลสูงปานกลางครับบังโอนะร่างนี้นะ ก็นะครับ เม็ดแดงมันไม่เกินนะใช้เม็ดแดงพอบางโอร่างนี้ก็เก่งนะครับเย็นยี่สิบห้าวิ่งก็ร้อยสี่สิบกว่าแล้วนะครับ บอกเลยของจริงนะครับสำหรับบังโอนะ ก็นะครับ สี่สิบกว่า M นะครับใครถึงไม่ส้มก็จัดเลยนะครับ เจ็ดสิบกว่านะครับหกสิบเจ็ดสิบนะไม่ส้มนะเม็ดแต่แนะนำเม็ดแดงพอนะครับสี่สิบกว่านะครับสำหรับบังโอเวรันนะครับ ต่อไปราฟินยาครับ สายปั่นโค้งโค้งนะครับบอกเลยว่า ใครที่คิดถึงเมสซี่ ไม่อยากใช้คูโบะนะก็ <laughs> ราฟินยาก็แทนได้นะครับ ร้อยเจ็ดสิบหกครับน้ำหนักหกสิบแปดนะครับสำหรับราฟินยานะแห่สี่นะครับพลังงานดี skill ดีนะครับวิ่งก็เท่าบังโอเลยนะ บอกเลยว่า ของจริงครับสายปั่นนะ แฟนบาร์ซ่าต้องจับนะครับสูงสูงครับยิงปั่นโค้งเหนือชั้นยิงลูกจากที่ไกล playmaker นั่นเองแล้วครับราฟินยานะ ของแท้แน่นอนครับเนี่ย เม็ดแดงพอนะครับสามสิบกว่านะครับสำหรับลายฟินยาปั่นโค้งๆได้เลยนะครับสำหรับแฟนบาร์เซโลนานะครับอ่ะ ตัวต่อไป บังโมนะครับสำหรับ แฟนๆพี่ๆนะครับลิเวอร์พูลนะครับบังโมร่างนี้ยังเล่นได้นะครับ ก็เป็นบังโมร่างแรกที่ผมเล่นเลยนะครับโทเก้าห้านะครับบอกเลยว่าเก่งมากนะครับตอนนั้นตอนนี้ก็ยังเก่งครับแต่อาจจะมีตัวอื่นที่ เอ ไอ ดีกว่านะครับมันเป็นปกติของเกมแล้วนะ มีร่างใหม่ๆก็ต้องดีกว่านะครับสำหรับบังโมร้อยเจ็ดสิบห้าครับน้ำหนักเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ห้าสี่ครับบังโมนะ พลังงานดี skill ดีนะครับ บอกเลยว่าได้หมดนะครับบังโม เนี่ย skill เยอะมากร่างนี้นะ เยอะกว่าร่าง over ร้อยอีกนะครับเห็นแก่ตัวนะครับยิงปั่นโค้งยิงประตูจากที่ไกลเลี้ยงเร็วยิงสายก้อยนั่นเองนะครับส่งปัดกลางครับบังโมนะครับ ดูราคากันหน่อยครับ นะครับ ยี่สิบ สามสิบ เอ็ม นะครับบังโมร่างนี้นะเก่งนะครับบอกเลยว่าเก่ง ไปถึงไม่ส้มก็ตัดเลยครับห้าสิบกว่าเองนะครับไม่แพงมากครับเพิ่มมาจากงบประมาณที่เราตั้งไว้ประมาณ หก เจ็ด เอ็ม เองนะครับ นะจัดไม่ส้มเทนสามสิบใช้ยาวๆแน่นอนครับสำหรับ เด็ก ลิเวอร์เป็ดนะครับลิเวอร์พูลนะครับ อ่ะตัวต่อไป ฟิลโฟเดนนะครับ นะ เด็กเรือกันหน่อยเด็กเรือใบนะครับ ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับน้ำหนักหกสิบเก้าสำหรับฟิลโฟเดนห้าสี่นะครับบอกเลยว่ายังเล่นได้ครับสำหรับกี่จุดตุจีนนะเลี้ยงบอลติดเท้าแน่นอนครับ พลังงานดี skill ดีนะครับสำหรับฟิลโฟเดนนะครับ เหนือชั้นครับยิงประตูจากที่ไกล playmaker สูงสูงนั่นเองนะครับสำหรับฟิลโฟเดนนะก็ เล่นได้แล้วครับใครแบบแฟนเรือใบนะอยาก full แบบ งบน้อยๆนะครับบอกเลยโฟเดนยังเล่นได้ครับนะครับสามสิบกว่า เอ็ม ครับเม็ดแดง เป็นทรงก็ ห้าสิบกว่า หกสิบ เอ็ม นะครับ เอื้อมถึงไงได้ได้ได้ง่ายๆครับสำหรับโฟเดนนะเพิ่มมาจากงบที่เราตั้ง ห้าสิบ เอ็ม นะนิดหน่อยนะครับโฟเดนนะครับบอกเลยว่าเก่งแน่นอนนะครับ ตัวสุดท้ายและท้ายสุดของเรานะครับสำหรับ RW งบน้อยนะครับก็นะครับโรดิโก้นะเด็กไรอัลมาดริดกันหน่อยนะครับก็ เพิ่งได้แชมป์อะไรไปนะชิงกับ แอตแลนตาหรือเปล่านะที่มันเอาแชมป์ ยู ซี แอล กับ โคเอ โคปาโคปาอะไรแชมป์ ยู ซี แอล กับอะไรนะ ยูโรป้าเออแชมป์ ยู ซี แอล กับยูโรป้ามาชิงกันใช่ไหมเออ ก็มาดริดก็ได้ไปครับผมประธานเป้อย่างโหดเลยนะครับมามาดูโรดิโก้กันหน่อยออกเรื่องมาเยอะเลย ร้อยเจ็ดสิบสี่ครับน้ำหนักหกสิบสี่นะสำหรับโรดิโก้บอกเลยว่าเด็กราชันต้องจัดนะครับ บอกเลยว่าเก่งมากนะครับสำหรับโรดิโก้นะ พลังงานดี skill ดีนะครับบอกเลยว่าวิ่งหายเลี้ยงติดนิ้วแน่นอนนะครับ ยิงปั่นโค้งครับเหนือชั้นนะปั่นกลางปั่นกลางนั่นเองนะครับสำหรับโรดิโก้นะครับสี่ห้านะครับอ่ะ ดูแล้วครับ สี่สิบกว่า เอ็ม ครับเป็นแดงพอนะครับเทนยี่สิบห้านะครับแต่ใครแฟนมันแดนตาย โรดิโก้แล้วก็จัดไม่ส่งมาเทนสามสิบใช้ยาวๆรอตัวแบบโหดๆโอเวอร์เยอะๆกว่านี้มาก็ค่อยได้ก็จัดครับไม่เสียหายนะครับสำหรับโรดิโก้นะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ RW งบน้อยนะก็ หายไปนานนะก็มา ทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันแล้วก็ ติดงานนะครับช่วงนี้ ไม่ค่อยบ้างนะครับก็มาบ้าง ในวันนี้นะครับก็ กราบขออภัยในความล่าช้าของคลิปด้วยนะครับอ่ะก็เหมือนเดิมครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็พูดติดขัดตรงไหน ก็กราบขออภัยนะครับก็ ไม่ได้ทำคลิป มาหลายวันก็เก่งๆนะครับมัน ไม่ใช่ว่าแบบ ยังไม่ชินนะครับ นะก็กราบขออภัยในความล่าช้าด้วยนะครับอาจจะพูดติดขัดนะครับก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับอ่ะก็เหมือนเดิมครับ ก็ ขอให้เพื่อนๆที่พี่ๆน้องๆที่เล่นเกม FC Mobile นะครับขอให้เปิดได้ตัวดีๆนะตัวโหดตัวตึงๆนะครับเอามาเชมาตีเล่นหรือเอามาตีขายก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะศรัทธานะครับเก็บเงินไว้ครับเก็บได้เก็บนะครับช่วงนี้นะก็ไปช้อน ท้ายกิจนะครับกิจใหม่ก็จะมาในวันพฤหัสนี้นะนะกิจอะไรสักอย่างนั่นแหละเดี๋ยวผมมา อธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามีกิจอะไรบ้างนะก็ เข้ามาเยอะมากนะรีโทสตาร์เอ้ยนะโหมาแน่นอนนะครับสำหรับกิจใหม่ๆนะครับใครเก็บเงินได้รอก็รอได้ก็รอนะ รอก่อนนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ ใช้ตัวถูกๆไปก่อน นะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะลาขอกล่าวคำว่าขอบคุณและ สวัสดีครับ